ฮิปโป ฮิปโปฮิปโปตัวใหญ่ๆโอ้ยอายเดินไม่ไหวตัวใหญ่ๆอะไรอะไร
นี่ฉันเต้นอะไรเนี่ย
เพลงของหมูเด้งไงกำลังฮิตเลยตอนเนี้ย
อ๋อ งั้นเหรอ
ฮิปโป ฮิปโป ฮิปโปตัวใหญ่ๆ
วัน
วันนี้เรามากินขนมสีม่วงปะทะ
สีแดง
ทำไมเธอดีดจังเลยอ่ะ เธอยังไม่ได้กินอะไรเลยนะ
ก็ดูทรงผมแชมป์สิครับ มันคือทรงผมของชาวล็อก
เออ ชาวล็อกก็ชาวล็อก วันนี้มีอะไรบ้างล่ะพวกเรา
มีขนมเวเฟอร์สอดไส้ช็อกโกแลตและน้ำผลไม้ไซเดอร์ของแชมป์ก็จะเป็นน้ำรสแอปเปิ้ลนะครับ
น้ำของใบหยกเป็นองุ่นดำ ส่วนเวเฟอร์เป็นช็อกโกแลตสอดไส้เฮเซลนัท แล้วใครเริ่มก่อนดีอะแชมป์
พี่ประโยคเริ่มก่อนก็ได้เพราะแชมป์เป็นคนเสียสละ เท่ไหมครับทุกคน
งั้นใบหยกเริ่มก่อน งั้นเอาเป็นช็อกโกแลตเฮเซลนัท เฮ้ยนึกว่าจะมีชิ้นในนี้เลย แต่เขาห่อมาด้วยนะคะ โห ได้เยอะอยู่นะคะเนี่ย ดูจากปริมาณสิ
เย้
ชิมกันเลยค่ะ รสชาติช็อกโกแลตอะอร่อยมาก แถมยังมีความมันของเฮเซลนัทอีกด้วย ใครที่ชอบรสช็อกโกแลตผสมถั่วหน่อยๆต้องนี่เลย ส่วนตัวใบหยกชอบมาก เอาไปเลย 8 คะแนน
โหทำไมให้น้อยจังเลยอ่ะดูของแชมป์นี่ ของแชมป์อ่ะของจริง อ๋อ โอ้ นี่น่าจะเป็นรส original นะครับช็อกโกแลตเต็มๆเลย โอ้ นี่ไงได้เยอะมากครับทุกคน น่าจะ10 ชิ้นแน่ หอมช็อกโกแลตสุดๆช็อกโกแลตเต็มเต็ม พี่ใบหยกคงจะไม่ได้กินสินะเพราะคนละสี ก็เหมือนเส้นทางชีวิตที่สิ้นสุดแล้ว
นี่ฉันเกิดมายังใช้ชีวิตไม่คุ้มเหรอเนี่ย
สงสัยมันยังหอมไม่พอ หอม หอมกว่าเดิมแล้ว ช็อกโกแลต แต่ไม่กินแปลกๆนะครับทุกคนแต่ไม่รู้ว่ากินอะไร
ขอพี่กินด้วยสิน้องแชมป์
พี่ใบหยกกับแชมป์คนละสีนะครับ
พี่อยากประสบความสำเร็จในชีวิตน่ะขอพี่กินเถอะนะ
ก็ได้พี่ใบหยกชิ้นเดียวนะครับ
เฮ้ยแชมป์เดี๋ยวทำให้มันหอมขึ้นด้วยสิ
มันเป็นสู่ส่วนตัวของแชมป์นะ
แต่พี่อยากกินแบบหอมๆมาแชมป์
ก็ได้พี่ใบหยก ไหนๆก็ไหนๆแล้วอีกข้างหนึ่งแล้วกัน ของอร่อยฉันมีคนได้กินด้วยเลย
สดชื่น
เฮ้ยบ้าไปแล้วนี่มันของอร่อยของฉันนะความอร่อยหมดไป
ความอร่อยหมดไป ต่อไปความ
ต่อไปความสดชื่น
มาต่อไปใครก่อนดีอะแชมป์งั้นให้พี่เริ่มก่อนแล้วกันนะ Lady First เมื่อกี้แชมป์ยังเป็นสุภาพบุรุษเลย ของใบหยกรสองุ่นดำนะคะ
เฮ้ยใครเริ่มก่อนนะจากความเท่าเทียมไหมอ่ะรู้จักไหม แชมป์ก่อนนะพี่ประโยคเป็นผู้ชายต้องได้กินก่อนบ้างสิ เห็นอกเห็นใจแชมป์หน่อย มากินกันนะทุกคนต่อไปตาแชมป์นะครับ ว้าว กลิ่นหอมแอปเปิลมาก ได้กลิ่นซ่าของโซดาด้วยนี่สินะน้ำผลไม้ไซเดอร์แสนอร่อยใครที่เป็นสายรักสุขภาพลองได้นะครับอ่ะมากินกันเลย1 2 3หอมกลิ่นผลไม้มากเหมือนได้กลิ่นของไฟเบอร์เหมือนได้กลิ่นของโปรไบโอติกเหมือนได้กลิ่นแอปเปิ้ลที่สวนแอปเปิ้ลเหมือนได้กินน้ำสปริงเกอร์จากสวนเหมือนได้กินน้ำสปริงเกอร์จากสวน เหมือนได้กลิ่นขี
เดี๋ยว
้
แชมป์กินน้ำแค่เนี้ยมันจะรู้ถึงขนาดนั้นได้ยังไง อย่าโอเวอร์สิมาดูนี่องุ่นดำขำชิมกันเลยค่ะ
โอ้พี่ประโยคเปิดกระป๋องได้ชำนาญจัง
อ๋อแค่นี้ธรรมดานะแชมป์ส่วนมากอ่ะพี่ใช้ขวดงัดขวดมากกว่าแบบเนี้ย รสชาติที่คุ้นเคยอร่อยมากเหมือนเคยกินตอนหลังเลิกงานน่ะเหมือนเคยกินตอนหลังเลิกงานน่ะเหมือนเคยกินน้ำแบบเนี้ยที่ร้านนั่งชิล อ้าวช
ช
น
น
อยากจะบอกว่าไม่มีแอลกอฮอล์ผสมนะคะ หอมองุ่นดำมาก น้องแชมป์ ปิดรายการกันเถอะ
เออ โอ้ยยังหูเรื่องเลยจะพากินยังดอกปวดหัวเว้ย
เฮ้ยอย่าเวอร์ไปหน่อยเลยแชมป์เนี่ยมันไม่มีแอลกอฮอล์
เออ ฟังเด้ออ้ายนี่สมัยอ้ายกินหลายกว่านี้อีก
ปิดรายการกัน ถ้าเพื่อนๆชอบสีไหนก็คอมเมนต์กันด้วยนะคะว่าจะเป็นสีแดงหรือสีม่วง อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะทุกคนสำหรับวันนี้พวกเราไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย ฝากกดไลค์และกดติดตามช่องช็อตของพวกเราด้วยนะคะ ตรงนี้เลย